สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox อี พี สองนะคะทุกคน เราจะเล่น map Life Together นะครับทุกคน เป็น map ที่จะธรรมชาติหน่อย เป็น map เหมือน Brookhaven Brookhaven อาร์ พี แต่ว่าใน map Life Together มันจะมีโทรศัพท์ แต่ว่าของ Brookhaven อ่ะ มันไม่สามารถดูโทรศัพท์ได้ ตอนนี้ผมยังเป็นตัวผู้หญิงนะครับเพราะเพราะว่าผมจะไป เอ้าเจอสาวๆด้วย แบบนี้มันจะมีเศษรถให้ได้ ทุกคนรู้เปล่าว่า Robux คืออะไร รู้ใช่ไหม มันก็คือ Robux Robux มันก็คือ เอ่ออธิบายไป เออมันก็คือ เออมันต้อง มันต้องซื้อ เอาไปซื้อเครื่องแต่งกายของเราอะครับทุกคน เราต้องออกนอก map ก่อนนะครับ มันจะมีขึ้นอยู่ตรงข้างบน สี่เหลี่ยมที่เป็นรูปเหรียญอะถ้ามันผมมีสอง Robux มันจะมีเลขอยู่ ผมขับรถโคสลอยนะคะทุกคน เท่ผมผมเท่ ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนให้เป็นผู้ชายแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วเฮ้ยมาแล้วตายแล้ว ตายแล้วครับ ว้ายตายแล้วครับ เป็นมาแล้วพี่ ขึ้นกันมา ผมช่วย ทุกคนผู้หญิง ผู้หญิงหุ่นไม่ดี ทุกคน ผมจะ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชาย จะไม่ได้ผมจะ ผมอยากอยากเป็นผู้ชาย ก็ต้องมาเลือก อวตารของเรา Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy สเกยจิบจงคานูจิบจงอวิสติมบอย Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma Sigma boy Sigma boy boy ยสเกียจิโยกาบิจิโยซิบุยซิกมาซิกมาบูซิกมาบูซิกมาบอยสเกียจิโยกา ไม่รู้มา โหหัวใหญ่มาก ทุกคนหัวใหญ่มากเราต้องเปลี่ยนหัวก่อนนะครับหัวนี้มันใหญ่เหมือนหัวเท่าเท่าลูกเท่าเท่าก้อนหินเลยครับ <laughs> ถ้าเอาก้อนหินใส่ไปในก้ามเลยครับ <laughs> เราต้องลบ หัวก่อนนะครับเออหัวอย่างนี้แหละ แต่เราต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับ เราต้องไปหา ผมจะใช้ท่าทางนี้ ผมจะใช้ท่าทาง อามานิเมะอันนี้ค่ะทุกคน จะใช้อย่างนี้ เพื่อ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นาฬิกาผมตก ว้ายตายแล้วครับ แย่แล้วเฮ้ยว้ายตายแล้วครับ ที่ต่างชาติ ทุกคนก็เล่น Roblox ชอบเล่น Roblox ผมก็ชอบเล่น Roblox
ใหญ่มาก
ผมจะมาเดินแถว Roblox Sigma Sigma บี Sigma boy Sigma boy สเกยาจิโยกาบิ Sigma boy Sigma boy
Aman, should we stop?
โอ้
It's five minutes already.
ทุกคน ชุดอันนี้คือชุดสงกรานต์เลยนะเนี่ย โรนัลโด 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 ชู โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าขับรถแบบนี้สิครับมันอันตรายเดี๋ยวชนคนตายได้เลยนะครับ โอ้แต่ ทำไมเขามี Robux เยอะจังเลยอ่ะ เราอยากได้ตังค์ แต่เติมไปเสริมสองครั้งไม่ต้องไม่ต้องนะ ผมอยากได้รัด บอร์ดแต่ว่าต้อง เอออันนี้เท่ รถเปิดเป็นทุนเบนซ์นะครับ เฮ้ยเราเจอบ้านแล้ว มาสร้างบ้านได้ด้วยครับแบบนี้ ฉันสร้างแบบ รู้จักเปล่าคนสร้างแมป Brookhaven คืออะไร ติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อก ก็คือ บุ๊กแพ เขาเป็นเจ้าของแมป Brookhaven เลยนะครับ
We only got two minutes. Yeah? Yes. Seven minutes now.
ทุกคน ตอนนี้ผมจะกำลัง
Too long.
เด็กน้อย เด็กน้อยหยงมาจากไหนอ่ะ อ่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปไหน เดี๋ยวไม่ใช่ เด็กที่ไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าโซนดีอย่าวิ่งไปเรื่อย เขาบอกว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะพิมพ์ภาษาอะไรอ่ะ เออผิด ไอ้อ่านว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้ขอตัวละโอ๊ย ยังไม่ตัวละนะครับ เด็กทะลุหน้าต่างเลย เด็กทะลุหน้าต่างได้ไงอ่ะ เห็นป่ะทุกคน เด็กทะลุหน้าต่างเด็กทะลุหน้าต่างเด็กจะออกไปไหนทำไมต้องออกไปนี้ <laughs> ทุกเคยฟังเพลงนี้ไหม ไม่เคย ผมก็ไม่เคยหรอก อันนี้คือห้องทำงานนะครับทุกคนมีห้องอันนี้คือห้องนอนนะครับเอาไว้ทำงานได้ ผมจะผมจะ หล่อนะครับผมจะเอ็กอย่างนี้ <laughs>
Uh, come on, say bye.
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนอย่าไปลืมกด กด subscribe ผมนะ เอ่อชื่อคลิปผมชื่อว่า Darwin Family เก้า เก้าสองเก้าสองหนึ่งศูนย์สี่นะครับก็ไปพิมพ์กันได้เลยนะถ้าเห็นรูปโปรไฟล์ผมอะ คุณก็ ทุกคนก็กดไปที่ตรงนั้น แล้วมันก็จะเจอคลิปผมหมดเลย บายบุยบุย